สี่ ขั้นตอนลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากรัฐผ่านมือถือและคอมพิวเตอร์ ทำได้เองที่บ้านไม่ต้องไปธนาคารไม่ต้องออกไปเสี่ยงนอกบ้าน ทำอย่างไรมาดูกันครับ หลังจากที่รัฐบาลได้ออกมาตรการช่วยเหลือประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ซึ่งหนึ่งในมาตรการช่วยเหลือระยะที่สอง ก็คือการมอบเงินชดเชยจำนวน ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน ให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบที่เข้าข่าย โดยเราสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ง่ายๆ โดยมี สี่ ขั้นตอนสำคัญดังนี้ครับ ข้อแรกนะครับก็คือการตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ สำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการรับเงินเยียวยา จะต้องเป็นชาวไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน โดยเป็นแรงงาน ลูกจ้างชั่วคราว และผู้ประกอบอาชีพอิสระ โดยทางรัฐไม่ได้กำหนดว่าอาชีพอิสระคืออะไร ขอเป็นเพียงแค่ผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม อย่างเช่นแท็กซี่ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง หาบเร่ เกษตรกร หรือผู้ถือบัตรคนจน รวมถึงผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม ซึ่งพูดง่ายๆก็คือ คนที่ไม่ได้เป็นลูกจ้าง หรือพนักงานของบริษัทเอกชนในสถานประกอบการต่างๆ ที่มีการหักเงินส่งเข้าประกันสังคมทุกเดือนนั่นเองครับ และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยตรง อย่างเช่น ผู้ที่ไม่มีงานทำ ตกงาน ค้าขายไม่ดี เนื่องจากสถานการณ์การปิดพื้นที่บางส่วนเป็นต้น หากคุณสมบัติของเราตรงตามเกณฑ์ ก็ให้เตรียมเอกสารสำคัญห้าอย่างดังนี้ครับ บัตรประชาชน ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลการประกอบอาชีพ ข้อมูลนายจ้าง ซึ่งใช้ในกรณีที่มีนายจ้างเท่านั้น และบัญชีธนาคาร โดยจะเป็นธนาคารใดก็ได้ที่ผู้ใช้มีอยู่แล้ว และสามารถใช้งานได้ ไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีใหม่ หรือจะเป็นระบบพร้อมเพย์ที่เราผูกไว้กับบัตรประชาชนก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ หากเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้ว ให้เข้าไปลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยาจากรัฐ ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม โดยเราสามารถลงทะเบียนผ่านคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนได้ด้วยตนเอง เมื่อเราเข้าไปยังเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ให้กดเข้าไปที่ลงทะเบียนมาตรการชดเชยรายได้ จากนั้นกรอกข้อมูลส่วนตัวของผู้ลงทะเบียนให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด หมายเลขบัตรประชาชน รหัสหลังบัตรประชาชน รายได้ต่อเดือน หรือที่อยู่อาศัยปัจจุบัน แต่จุดที่สำคัญก็คือการกรอกหมายเลขโทรศัพท์ ซึ่งควรจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของผู้ลงทะเบียนเท่านั้น เพราะระบบจะทำการแจ้งผลลงทะเบียน และติดต่อผู้ใช้ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีกหนึ่งจุดที่สำคัญก็คือช่องทางการรับเงิน โดยผู้ใช้ต้องเลือกว่าจะทำการรับเงินผ่านบัญชีธนาคารของผู้ใช้ที่มีอยู่แล้ว หรือจะรับเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ก็สามารถทำได้ แต่ต้องย้ำกันอีกรอบว่าระบบพร้อมเพย์จะต้องผูกกับบัตรประชาชนของผู้ลงทะเบียนเท่านั้น หลังจากกรอกข้อมูลส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากรอกข้อมูลเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ พร้อมเลือกผลกระทบที่ได้รับจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยหากผู้ใช้รายใดไม่มีนายจ้าง ให้กรอกข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาชีพปัจจุบันให้ครบถ้วน ในขั้นสุดท้าย ให้ทำการพิมพ์ตัวอักษรที่ปรากฏบนภาพด้านซ้ายให้ถูกต้อง เพื่อเป็นการยืนยันตัวตน จากนั้นให้กดปุ่มลงทะเบียน ซึ่งหากกรอกข้อมูลถูกต้องและครบถ้วน ระบบจะทำการส่งรหัสยืนยันแบบ โอ ที พี ไปยังเบอร์โทรศัพท์ของผู้ใช้งานที่กรอกเอาไว้ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนขั้นสุดท้าย โดยให้ผู้ใช้นำรหัสที่ได้รับบนมือถือ ไปกรอกใส่ในช่องว่าง พร้อมกับกดปุ่มยืนยัน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการลงทะเบียนครับ โดยผู้ที่ได้รับการพิจารณา ระบบจะจ่ายเงินจำนวน ห้าพัน บาท ได้อย่างเร็วที่สุดภายใน เจ็ด วันทำการ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับลงทะเบียนออนไลน์ได้ที่ call center ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ ครับ